สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับมีแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางจาก ลาวพัฒนาล่ะครับครับเป็นของหลานสาวเด้อครับเด้อหลานเกาหลีครับ ครับตอนนี้ ทางช่องเชียงยาก็ได้มา หาซื้อของแหละครับวันคริสต์มาสเนาะครับเนาะครับ หาซื้อของไป ขาย อย่างในวันคริสต์มาสครับ ครับครับมาอยู่ในตลาดล่ะครับในตลาดเนาะครับเนาะครับก็พอดีได้ตัวเลขมาครับก็สิไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ ครับก็ ถ้ากลับไปก็ไปลงตัวเลขอยู่ที่บ้านก็คือสิบ่แม่นล่ะครับเพราะว่า ได้อยู่หม้องใดก็สิลงหม้องนั้นล่ะครับครับตอนนี้ก็ได้อยู่ในตลาดล่ะครับ ในตลาดเนาะครับเนาะตลาดเมืองทองครับ เป็นเลขหลาน สาวเมืองเกาหลีล่ะครับของเจลำไยเด้อครับเด้อทางช่องเจลำไยพุ่นล่ะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าเด้อครับเด้อครับ สี่ห้าห้าสี่ล่ะครับเต็มๆเนาะครับเนาะครับ ครับตอนนี้เพิ่นกำลัง คืนบัลลังก์ล่ะครับ มาทวงบัลลังก์คืนล่ะครับ ครับชุดลาวพัฒนาชุดทวงบัลลังก์ล่ะครับ ครับสำหรับเลขใหญ่ของเพิ่นก็เข้าครับงวดที่แล้วครับ เข้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับเนาะครับ งามๆสำหรับ เลขเพิ่นสิเข้ามาช่วงนี้ล่ะครับ ครับติดตามไว้เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับเจลำไยพารวยครับ ก็ ก็เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาครับตอนนี้ครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ไปลง ให้ เอฟ ซี เบิ่งในรถพุ่นล่ะครับครับมาฮอดยามใดก็สิลงยามนั้นล่ะครับครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ มาซื้อของครับมาซื้อของมาซื้อของไปขายเด้อครับเด้อครับ มาเที่ยวตลาดน้ำครับ ครับสำหรับตลาดเมืองทองเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอ่าคนก็หลายเนาะครับเนาะตอนนี้ครับ ครับไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ ครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขขอพรนำปู่ก่อนครับครับ ปู่พรหมครับ ศาล ครับผมศาลปู่ประจำ ตลาดเมืองทองเนาะครับเนาะครับ ครับสาธุสาธุเด้อปู่เด้อขอให้ลูกให้หลานร่ำๆรวยๆนะครับเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนครับตลอดปีใหม่นี่แหละครับส่งท้ายปีใหม่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะครับปู่ ก็สิให้โชคให้ลาภครับ ขอนำปู่ครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อครับ เพิ่นก็ เฮ็ดอย่างดีเนาะครับเนาะสำหรับ ศาล ศาลประจำตลาดเมืองทองเด้อครับเด้อครับ มีช้างมีม้าเนาะครับเนาะครับมีพ่อพญานาคครับ ปู่ศรีสุโธพู้นล่ะครับ ที่เขาเจ้าเคารพนับถือเนาะครับเนาะครับแต่มาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อตัวเลขครับงามๆของหลานสาวเมืองเกาหลีครับ ครับก็สิได้ย่างไปพู้นล่ะครับ เอาครับก็สิฮอดรถแล้ว ครับนี่เป็นตัวเลขงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของหลานสาวล่ะครับ ของเพิ่นก็เข้าห้าสี่ล่ะครับเลขมันออก สาม ห้าสี่ สามห้าสี่เนาะครับเนาะสี่สามบน ครับ สามห้าสี่ครับห้าสี่ล่างครับ ครับนี่ครับเป็นเลขงวดวันที่ ลาวพัฒนาของหลานสาวหลานเมืองเกาหลีของเกลำไยล่ะครับ ห้าสี่เต็มๆเนาะครับเนาะครับ ครับก็สิเห็นเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขงวดวันที่ยี่สิบสองเพิ่นให้รูดหนึ่งครับ จับคู่ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งสามสองครับ มันออกตัวใดล่ะมันออกสามสี่ห้าครับ สามห้าสี่ครับเกือบแตกสามตัวแล้วครับหนึ่งสามสองนะครับเนาะ หนึ่งสามสองกับมามางามคือกันครับ ครับเกือบแตกสามตัวครับ สามห้าสี่เป็นเลข เป็นเลขเลี่ยงมาครับเลขเลี่ยงเลข เลขสเตทเลขครับงามๆอันนั้นเพิ่นให้มาหนึ่ง สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ หนึ่งสามสองครับ หนึ่งสามสองเพิ่นให้มาก็เกือบแตกของเพิ่นสามตัวนะครับเนาะโอ้งามงามงามเกือบตัวนี้ครับ เกือบสามตัวเขาเพิ่นจับคู่มาบ่ถือซื่อๆครับ ครับมาเบิ่งงวด งวดวันที่ ครับเป็นงวด นี่ครับผมจดแล้วครับผมจดมาแล้วนะครับเนาะครับเป็นงวดวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าแล้วครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะครับก็ เพิ่นให้มามีตัวใดแน่แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับผมสิเฮ็ดเที่ยงๆไว้ครับตอนนี้ผมก็บ่สะดวกปานใด ครับมันอยู่ในรถเนาะครับเนาะครับ ทางตัวเลขก็เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ ครับ ครับอันนี้ได้ตัวเลขมาจากเจลำไยเด้อครับเด้อครับหลานสาวเจลำไยเมืองนอกเมืองเกาหลีแหละครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลข ครับมีความเสี่ยงครับผู้ละบาทสองบาท ครับเป็นเลขรายวัน เลขลาวพัฒนาครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับเป็นช่องน้อยๆแหละครับครับสันเฮาบ่สู่ซอยกันก็จักสิว่าจังไดล่ะครับ แต่ว่าตัวเลขก็มางามครับแต่ละงวดแต่ละงวดก็จัดให้ เอฟ ซี ครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับอันสำหรับลาวลาวพัฒนาครับชุดนี้ ครับเดี๋ยวก็สิมี ของรัฐบาลไทยล่ะครับตามมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็งามอยู่ครับครับ งวดนี้งวดวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมหกหกครับลาวพัฒนาครับ เพิ่นให้รูดมาที่สี่ครับ กลมสี่ตัวเดียวครับเอาไปจับไปบายเบิ่งได้อครับเด้อครับ สำหรับเลขสี่ครับ สำหรับเลขสองตัวเพิ่นก็กลมมา สี่สาม สี่สามนะครับเนาะครับ สี่ห้าครับ สี่สามสี่ห้า สี่หกสี่สี่ สามห้าห้าศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งสี่ครับครับสำหรับ ตัวกลมของเพิ่นก็มีอยู่ ตัวกลม สามศูนย์ ครับสามศูนย์ สี่สาม สี่สี่ครับตัวรองห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์ตัวรองครับสำหรับเลข สองตัวนะครับเด้อครับ ก็สิบ่อยาก ค่อยอยากนิ่งปานใดเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยครับเพราะว่าตอนนี้ก็มาซื้อของไปขายวันคริสต์มาสครับ ครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆใส่คริสต์มาสด้วยครับเด้อครับ งวดนี้แหละครับแรงนี้แหละครับมาเจอมาลุ้นกันครับ มาเฮกันครับสำหรับเลขสามตัวล่ะครับที่นี่เพิ่นให้มาก็มีอยู่ สี่คู่สี่หางเนาะครับเนาะสี่คู่สี่หางเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับเลขสามตัว สี่สามสี่ สามสี่ศูนย์ สองสามสี่ครับ สองสามสี่เด้อครับเด้อจำไว้ดีๆสองสามสี่ สามศูนย์สองครับสามศูนย์สอง ครับบ่แน่ครับสำหรับเลขตัวนี้ ทางสองเสียงยากับว่างามอยู่ครับ เสียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ เอามา เสนอให้ เอฟ ซี เบิ้งครับตัวงามๆครับมาตอนมาฝากเนาะครับเนาะ สี่สามสี่ เป็นตัวเด่นของเพิ่นเด้อครับเด้อ สี่สามสี่ตัวเด่นครับ ตัวเด่นอีกคู่หนึ่งก็สี่ สอง สามสี่ ครับสองสามสี่ครับ สองสามสี่ สามศูนย์สองครับตัว ตัวเด่นของเพิ่นเลขสามตัวครับ มีอยู่สี่คู่นะครับเด้อมีอยู่สี่หางครับ เอาไปจับไปบายกันครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นก็ รูดสี่ครับครับสำหรับเซียน เสียงยาพาเลาะก็เสนอมาครับ เอามาจากเกลำไยแหละครับตอนนี้ผมก็อยู่ อยู่ตลาดเมืองทองนะครับเนาะมาหาซื้อผักซื้อหญ้าไปขายครับ ซื้อของเล่นครับไปขายใส่คริสต์มาสนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดมักผู้ใดชอบทางลาวก็จัดครับผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอามาตอนมาฝากครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับงามๆสำหรับเลขหลานสาว เป็นชุดของ ลาวพัฒนาครับ ก็กดติดตามไว้ครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางจาก ช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อสำหรับเลขใหญ่ครับครับ ครับ ครับก็สิได้เห็นนำกันแล้วเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ครับตัวเลขงามๆครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับทั้งสองเชียงยาพาเลาะจัดให้ครับ สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะกะบ่มีหยังหลายล่ะครับ สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับเนาะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ ไปขอพรนำปู่แล้วล่ะครับ ศาลพระภูมิเพิ่นเนาะครับเนาะครับพ้อกัน คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ ก็ สวัสดีครับ